เอา
ตาจีตา
สบายดีสบายดีพี่น้อง
ตาตาตาจีจีโน
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดมาพัดมีแต่อาหารว่างบ่อันนี้ อย่าเฮ็ดในนั่นบ่วงลูกเบิ่งเบิ่งมา
มาต่อไป
น้องเอ้ย กาตะ จนคาดเอาแต่ผ้าขาวกิน
นู่ นู่ นี่เด้
เออเออแจ่ว ลวกผักก้อยกุ้งเมื่อคืนนี้ เออแม่แก้ให้ สมพักซื้อมาแต่บ้านนี่พี่น้อง โอ้ยแม่สิแก้ให้ไข่นะ
ตาแม่ให้หนู
เออแล้วแม่ก็เฮ็ดให้แล้วเนาะ สมพักก็มีสองชนิดพี่น้อง คือสิสมนั่นแหละ
โอ้
น่ะน่ะน่ะว่าอยู่มันยังฮ้อนแม่ก็แก้บ่ได้แม่ก็ป้ามันเย็นซะก่อน โอ้ย
อ่าฮะ
ไผหากระตื่นแต่นอนผมบ่วีนะ
ตมมันโดดำบี
พี่น้องอันบ่จอยประโยคเพื่อนพอลูกเจ็ดยังบ่ทันมา
ดูใจ
อย่าเฮ็ดแนวนั้น
ดูใจ
อัน ให้เอาคลิปไปถ่ายเองกับบ่บ่ไป ให้เมียไปส่งไปส่งก็จังมาบ่กล้าว่าซั่น
นู่ นู่ พ่อต่อจะนู่ต่อเจ๊จะนู
เออกินข้าวแล้วแม่พาไปกินข้าวแล้วก่อน
่ อืมอืม
มามามาแก้มา ไปถ่ายอันไออันเอาสองคนไปถ่ายพี่น้องก่อนอื่นก็
เออ
พี่มาทางพี่ร้อนนะมาทางพี่มันบังกล้องนะมาพี่
จำจีได้
พี่มาแจ้พี่ลูกพี่มาแจ้พี่ป้าลุงจะเห็นคัก
ตัวละตีอ่ะ
ป้าลุงจะเห็นอีร้อยคักคัก
น่ะนี่
ก่อนอื่นก็เพิ่นก็มาบอกจบดีพี่น้องเพิ่นก็มาบอกเมื่อคืนนี่เนาะกับน้องเขาพร้อม แบบว่าคนอยู่ใกล้กันหั้นนะ เพิ่นก็มาฮอดมาถึง ให้บ่าวจอยไปถ่ายคลิปพี่น้อง ก็คิดอยู่ได้ สิกล้าลงอยู่บ่ว่าเจ้าไหน
ตัวเนี่ย ตัวตาตาตา
เบิ่ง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 อย่าพาเบิ่ง
ตัวตาตา
ขออนุญาตผู้อัน รีเริ่มได้หลายพี่น้อง เบิ่งแม่เฮ็ดให้นี่ โอ้ยน้องลูกเอ้ย กินสมพักแต่เช้าอีเลย มาแม่ป้อนมานี่มา
เลย
อย่าเฮ็ดแน่นั่น
หากินแต่
ไปถ่ายคลิปให้ตาจอยได้หนึ่ง
น่าแต่ด้วยแต่ดินเอ
บ่วงมันน้อยบ่วงมันน้อยเอา เอา นั่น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 คันว่าระบบพังเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อใช่ได้มาเพชรแม่เก็บมานะ มีหมดจะมากินข้าวกับหยัง
บอกว่าบอกก็
กินข้าวกับข้าวต้ม
อืม
อืม แม่ก็จะสิกินอะไรอันยา
กินอันกินอัน
พอสิทาจะจ่อย ก็สิบ่มาง่ายดอก ก็สิกินข้าวอยู่พุ่นล่ะ ก็เลยบ่ถา บ่ละ
อันนี้ใส่ยาวอะไร ยาว ยาว
ไปบอกกระสมไปแม่ถ่ายคลิป เอาคำขาวคำนี้เลยบอกกระสมเด้ออย่าเปิดดังไลฟ์ แม่โน่ถ่ายคลิปสิเด้อ ไป ฮอดบ่ อย่ามันฮะ
อืม
แม่โน่ถ่ายคลิปแล้วก่อนสิเด้อลูกเด้อ น่ะมันฮอดได้น่ะ ไปบอกเออพอลง อืมฮึ แซ่บขนาดพี่น้อง ล่างเพื่อน ตอนนั่ง อยากนะมะ ผ่อนเพลงลงนะ เห็นไหม บอกให้เราไปนั่นแหละ
ตัวไหนเต้
อืมบอกหน่อยอืม ผสมเขาใจยุคือยังบริพอลง
โอ้ ตัวก็อืม
บอกสลับบอกสลับวันไหน
อืมงานงาน
มานั่งที่แม่บอกแม่เขาป้าลุงยังให้กินข้าวไหม มา
อืม
เออเขาบอกเข้าใจได้หันเราให้ผ่อนเพลงนะ แล้วเราสมมาใช่ไหม อ๋อมันดังอยู่ ผ่อนเพลงว่าไงไปหาคลิป
แม่ บอกบอกบอกให้พ่อมาพาลงนะ ปิดเสียงเพลงนั่น
คอยลงอีกก็ได้บอกไปยังดอก มันดังมากพี่ แล้วมันเข่า
มียังเลยให้เขามาปอดเอ้ย
บ่มีอาหารมายังวะ
น้ำตกประเดี๋ยวเขาก่อน
กินข้าวแล้ว
อืมน่ากินเหรอ
มันเด้อมันเด้อ เอาลูกอ่ะ เปิดก็บ่เปิดดัง เปิดพังกันในเฮือนเอาลูกอ่ะคำข่าวนะ ผู้เฒ่ายังกินเสียบ่วงอยู่
อร่อยอร่อย
อร่อยบ่ มาดูกันนี่ก็จะมีแต่คลิปกินข้าวเลยพี่น้องเป็นรัก เมื่อคืนนี่ก็เมื่อเช้านี่ก็ลงคลิปกินข้าวแล้วก็ลงมาลงคลิปกินข้าวอีก
แม่กินอ่ะ
อืมพี่น้องก็ยังให้เจาะรูปไม่ร่างไว้เจาะกัน
ไปทั้งหมด
จมพักคือเพื่อคือมากิน
อุ้ย ผมมีบุกิน อ๋อ
แซ่บๆไปเนี่ย แบ่งกันเด้อ
ถูกเลยอ่ะ พอเราประทานพอเราว่าจะไม่ให้สมพัก
แซ่บๆน่ะสมประกาศตินมีพอ มึงบ่ได้ไปสัมบอยเฮือนเขา
จะไปสักวงสิไปโอ้ เราก็จมอยากเขาให้อยู่กินให้ลอยแล้วเราก็ช่วยสัก ให้ลุงไป
แม่ ให้กินด้วย
เราทำต้นคุณหยกเพิงทะ
ลงมาแล้ว
ตัวแล้วมันก็บ่ยังไง
อืมเขาน่าขมือนะเขาใส่เข้มยกเหรอ
เออยกเองเหรอ
กันยกเองค่ะ
ไม่หมอกไม่แมวอย่างนี้
อืม
ย่านอีหมดลื่นกินข้าวใส่บ่วงโอ้ย
โอ้โห
เอาสุ่มไปสวยซะบ่ ครับ
เติมอยู่ นายจงกูมา
เออ
จงกูไปซื้ออัน
กูเห็นโลดกูบ่เห็นโลดกลัวมันไปแหละบ่แม่น
ฮะ กูไปซื้ออันนั้นดิ
น่ะแซ่บแซ่บสมผักมีแต่ตัวแซ่บ
ไปซื้อแพท มันคิดมาได้
ๆตอนเพลนพอดีสิเอาเข้าตู้ไว้มันจะสมเลย
ใหญ่อยู่
ไปเงิน
ฮะ
นั่น
ใหญ่
กูไปซื้อแพทของมาเสา แพทก็ไม่จะทงน้อยๆ
ไม่จะขึ้นอยู่กับกงซุนอ่ะ
ได้กินมื้อเช้าได้หน่อยหนึ่ง
นี่กูกะ
อืม
เอ็ม
อิ่มก็อิ่ม
จังหวะ มีลาบซีแน่เด้แม่เอามาให้เพิ่นกิน
ป้ามาคุย พออีหมูก็ขึ้นเพิ่มพออีหมู
บ่เฮาพอดีอยากเข้าเด้
อืม
คันแม่นว่าเองกินตอนพอดีอยากเข้านะเองก็สิเบิดคือกัน
ภาษาผัว
อันนี้พอ พอเผื่อพอลอยมาแล้วก็มันก็เศร้าอันนั้นไปนำแล้ว
เอาไปลงมากินกูถา
เอาก็ถาไป
แล้วก็เอาบ่วงตักตักใส่มันคนอืม
เ
อืม
อ็มเด
จักเมื่อจะเสียงเฮิงจะน่าจะน้องป้าแย่งค่ะมันสอนมาค่ะคำคำถึงไหนดิ สอนกุ้งมาได้ก็บ่ได้กินน้ำ
ดูใจ ดูใจ
ติงอยู่เบิดคืนเบิดมือเดี๋ยวนี้จักเป็นอะไร
มันหาหมองรุดออก
จักหาหมองออกบ่เห็นบ่รู้นั่นใด
ยังหาหมองออกบ่เห็น
อืม เหงาเหงาอยู่ ท้องบิดท้องเบี้ยว
หาหมองออกบ่เห็น
คือว่าหัวชุบมันยังหาหมองออกบ่เห็นอยู่บ่ พลิกท่าใหม่อีกบ่หรือว่าแนวใด เรียโล
หนูจะไหนตัวใด ตัวใด
มันก็ตื่นตั้งแต่หาโมงพู้นมันอยู่มันนอนบ่ได้ นอนบ่ได้คืนนี้
ตา จินตีนูดาดีเดไดดา
อยากกินซีนหมูกับซีนเป็ด
บอกจอยตีสิ้นเป็ดนะ บ้านน่ะแม่ บอกจอยตี ให้จอยเอามาเห็ดให้กินให้ไป
ดอก
เป็ดมึงน่ะบักหลายหนึ่ง
เดดละน้อยเจียวแต่จิ้มได้
เป็ดละซาน้อยเดียวบอกกินก็ยากสิ้นเป็ดอีลอยผู้มันหลาย
จิ้มเตะดอกน้อยเจียวนะ
มื้อนี้ตื่นเช้าอีกมื้อนี้แต่ห้าโมงพู้นพวกมึงมา นอนบ่ได้ เจ็บติง
ออกมา บ่หมดบ่หมดน้องมึงนะ น่าจะหายเสียงดังขนาดเนาะ
โดด
นี่คือมันเหงาเลยอะ หุ่มหุ่ม ยายบอกฮะเบิ่งน่าจะแปลกจ้ะ
บ่หอนนะ
อืม
อย่ามันงันหุ่มหุ่มมาแล้วอย่ามันเหงาเลยอะ
เอออย่ามันเหงาแล้วมันอยู่บ่ม่วนมัน มันตีมันก็เจ็บหุ่มหิมหิมจะได้ไหนแหละบ่ คือว่าโอ้
นะ
ฮะ อีร้อยสิเอาซื้อได้ซื้อน้องน่ะ
ตื่นนอนนาย
หึ
ตื่นนอนนาย
พี่น้องบักนาย อีโมเลยอีหยัง อีโมเลยอีมิน อีเม็ด อีมัด
มักมาบ่
อีมัดอีเฮา บ่
ต่อแน่
มีซื้อไว้แล้ว
อีหยังซะ
อีนาตะวะ
ว่าหยังเกาะ
มาสลับมันนะ
ฮะ
อีนาตะวะ
โอ้ยเพิ่นเฮียนเว้าเด้ออย่าเว้านั่นน่ะขอโทษเด้อนี่
อย่าว่าแนะนำ ปากบิดเด้อ
จะได้ปากพอชีวิตไปทางหลัง
อืม
เออ เพิ่นเฮียนเว้าดีมาก
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องโอ้คันได้กินข้าวแล้วบ่อยากยา
เพิ่นเฮียนเว้าดีมากปากพอชีวิตไปทางหลัง
แม่น่ะกินหลายอยู่พี่น้องแต่ไปลงที่ลูกเบิดบ่ได้ค้างนำแม่
โนเอเว
เพื่อลูกอยู่โตนั่นพอแห้งแม่น่ะ
ได้ได้นอนใจ ใจที่ตนอนเรือไหนอยู่
อืมพ่อท่าอยู่โหให้พ่อท่าก็
อืมแต่จะต้ม นู่
แม่กินข้าวเรียกก่อน อืมอืม
แล้วนะอีเจออีลุงย่างมาบ่
อืมน่ารถเด้ กูขี่รถมาให้บักเซน
เออ เดือเดือแต่
มาทางไหน
ไปใช้กับแอลกินข้าว หายพอแห้งมื้อเช้านี่ก็ได้บ่อยากน้อยเช้าเช้าเช้ามันกินเลย ยันแอวเดียวนี่เข็ดแมวสองตัวน่ะมาอยู่แอวเพิ่นกับแอวเพราะเพิ่นเดียวนี่
มาขวนก็แซ่บแซ่บอีแม่ก็ใส่ลายเติบได้คืนนี่นะหัวกุ้ง
เออเพิ่นก็นำเพราะเพิ่น
เหนื่อย
มันเราอยากจะตึงแหละ
ไม่แต่แนวอยากเว้ย แต่เพียงอยากกินอาหารเก่านี่แหละ
เอ้ก็เออมันยังอยู่ในก็ยังขัวกุ้งแหละ
อ้าตัว
เป็นยังเขียดก็ได้เขียด
กินข้าว
แต่บ่ปิ้ง ตัวน้อยๆมันก็ออกดังคุบ บ่ได้เพิ่น ได้
ผักกาดปนผักบัว
กะติน
ได้นึก
หายตาจอยไปถ่ายคลิปบ่อยากกล้าลงบันไดพี่น้องเอ้ย
มันมีสอง
ได้
บ่อยากกล้าลงบันไดเลยหักสิลงไปอยู่
จมได้ต่อจู
คันสิโดนว่าก็ให้โดนซะ
หัวหน้าก็มาบ่
อืมบ่เห็น ตอนแรกกูมาวิท
โอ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 จุ่มเตโดดมดูตัวอันนี้มันตกไหม
สักเครื่องระบามันก็เลย
เครื่องอีเมลได้ในซ้ำ
ไปซักดู เครื่องระบาเครื่องหมดแดงแล้วเหมือนไอ้หมูเมื่อต้องซักเครื่องดิ
เอ้าค่ากล้องแม่
เจ้าเน่
นั่นนะ
เจ้าเมา
อ้าวผมจะมาเปิดกล้องจะกล้อง <laughs> เอามาปิดกล้องก่อนมามา ปิดกล้องก่อน ผมจะมาเปิดกล้องให้โม่เปิดกล้อง อำลาพระจากเพื่อนผมพอกันคลิปหนาได้เพียงแล้วกินข้าวสองแม่ลูกมันเนี่ย ผมพอกันคลิปหนาอยู่ที่มีแหงกันเบิดสุขุสุคน คองคอยมือคอดพี่น้อง นอนมาได้เมื่อคืนนี่นะ ยอมหับป้าจะเริ่มนักเขาน้ำมือน้ำมือเลยบ่ฮู้ว่า สิเป็นจังไดพี่น้อง คันบ่ไหวอีนี้กับพังเบิ่งสิไปหากวดเบิ่งอีกคืนอีกก่อนยัน เป็นไงบุแบบว่าเฮาก็สิติดตามอาการแบบใกล้ชิดแน่นะพี่น้อง ใกล้สิคลอดแล้วพัด ตีนก็เจ็บ นอนก็บ่ได้ บางคืนน่ะ นอนหน่อยนอนหน่อยแห้งอีหลีเพราะว่ามันนอนบ่หลับนอนบ่ได้ ขนาดนอนดึกๆกันยังตื่นยังหูเมื่อแต่เช้าๆปกติสิตื่นสวยๆนอนต่อบ่ได้พี่น้องมัน
No.
มันตีงมันไขว้มันเฮานอนบ่ได้ ก็เลยต้องตื่นลุกมาบัดนี้อือ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องค่ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย
No.